สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ โห ไม่เจอกันหลายหลายหลายคอร์สนะคะ คิดถึงนะคะ ก็แนะนำตัวนะคะ ชื่อน้ำหวานนะคะเภสัชกรหญิงภัสราธาดานะคะ โอเค ส่วนคุณผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชายเราก็มี Zinegra เพราะเราเข้าใจอะความแตกต่างระหว่างเพศสองเพศนะคะ แค่ระบบฮอร์โมนที่ครอบคลุมทุกส่วนของร่างกายเราก็แตกต่างกันแล้ว ดังนั้นเราจะให้ทานอะไรแล้วให้ออกฤทธิ์เหมือนกันมันมันเป็นไปไม่ได้นะคะ Zinegra เนี่ย ถูกออกแบบมาเพราะว่าเราเข้าใจว่า ความเสื่อมของร่างกายของผู้ชายเนี่ย โดยเฉพาะอวอวัยวะเพศเนี่ยนะคะมันเกิดมาจากการเสื่อมของหลอดเลือดนะคะผู้หญิงเราอ่ะไม่ได้มีอวัยวะเพศที่เกี่ยวกับเรื่องระบบหลอดเลือดดังนั้น ถามว่าทาน Zinegra ไปไม่ได้เกิด สมมติผู้หญิงทาน Zinegra นะคะไม่ได้เกิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องระบบเพศเรา แต่ทาน Zinegra เข้าไปเพื่อบำรุงหลอดเลือดก็ได้ อย่างน้ำหวานก็ทานนะคะอย่างสมมติตื่นมาเช้าๆแล้วก็แบบว่ามึนๆเหมือนนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอต้องกิน Zinegra นะ เออแบบนี้นะคะ ทีนี้ Zinegra เนี่ยคนแต่ก่อนเรายังไม่มีตัวเลือกมากนะคะ ยาที่โด่งดังที่สุดในวงการนี้ก็คือไวอากรานะคะซึ่งไวอากราเนี่ยจริงๆเป็นยาหัวใจเนาะเขาคิดค้นมาเพื่อรักษาผู้ป่วยหัวใจ เพราะมันดูแลเรื่องระบบหลอดเลือด แล้วก็ทำขณะที่ทำกลุ่มทดลองอยู่อะค่ะ กำลังวิจัยยาตัวนี้นะ ยาเรื่องหัวใจปุ๊บกำลังทำกลุ่มทดลองอยู่ปรากฏว่ากลุ่มอาสาสมัครเกิดผลอันนึงโดยที่ไม่ได้คาดคิด พร้อมใจกันเกิดผลลัพธ์ สิ่งนี้ก็คืออวัยวะเพศนะคะมีประสิทธิภาพขึ้นมามากกว่าหัวใจอีกนะคะเขาก็เลยยุติการทดลองยานี้เป็นยาหัวใจแล้วก็ย้ายมาเป็นยา erectile dysfunction เลยนะคะแล้วก็ร่ำรวยกันมากบริษัทยาอันนี้นะคะจนตอนหลังมามียาก๊อปปี้มียาปลอมยาเถื่อนนะคะแล้วก็คนไข้หลาย ๆ คนที่เขาอาย แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปปรึกษาแพทย์เนี่ยไปซื้อมาทานหรือทาน overdose เองอย่างเงี้ยก็เป็นข่าวน่าเศร้าแบบนี้เยอะแยะมากเลยนะคะดังนั้นมีความอันตรายเพราะว่าเขาเกี่ยวข้องกับหลอดเลือดหัวใจโดยตรง นะคะแต่ทีนี้ Zinegra เนี่ยออกฤทธิ์คล้ายกันนะคะ โดยการฟื้นฟูหลอดเลือดนะคะเพิ่มการไหลเวียนโลหิตนะคะที่จะไปสู่อวัยวะเพศนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการคั่งของเลือด ในบริเวณนั้นนะคะทำให้รู้สึกว่าตื่นเช้ามาเราเคารพธงชาตินะคะแล้วก็ระบบฮอร์โมนระบบอะไรต่างๆ มันก็คือดีขึ้น แต่ว่าปลอดภัยมากๆนะคะเพราะว่าอันนี้คือสถาบัน เอฟซ่า นะคะจากยุโรปเนี่ยก็คือออกมาตีพิมพ์เลยว่า zinc methionine นะคะที่อยู่ใน Zinegra ของเราเนี่ยนะคะชื่อ zinc methionine เนาะแต่ชื่อ trade name ว่าฮาดิเจนนะคะฮาดิเจนที่เขียนเนี่ยนะคะคือ zinc methionine เนี่ยมีความปลอดภัยแม้ในคนที่มีโรคประจำตัวโรคความดันโรคเบาหวานอะไรต่างๆอันนี้ก็คือสามารถใช้ได้ปลอดภัยไม่ได้ไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายนะคะ โอเคแล้วยังมีโสมนะคะสารสกัดจากโสมเพิ่มฮอร์โมนให้กับผู้ชายด้วย เอ่อเพิ่มพลังนะคะ ผู้ชายหลาย ๆ คนที่พอเราอายุเยอะขึ้นเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่มีพลังเราไม่มีแบบความกระปรี้กระเปร่านะคะ เหมือนตอนที่เราเป็นหนุ่มอย่างเงี้ยคือโสมก็ช่วยแล้วก็ผมนะคะเอ่อจะมีภาวะผมร่วง โสมก็จะช่วยตรงนั้นลดภาวะผมร่วงด้วยนะคะ ก็ทานหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะคะ ก็ผลก็ต้องถามกันเอาเองนะคะว่าผลเป็นยังไงนะคะอ่าทีนี้หน้านี้เนาะก็รวมมาแล้วอีกเช่นกันนะคะว่าเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ มีสารสกัดจากอะไรตรงนี้นะคะ เออพอดีน้องหวานนะมีน้องทีมงานนะคะน้องอยากให้แจกกระดาษ ใครมีคำถามอะไรอะค่ะ เขียนใส่กระดาษไว้ได้เลย กระดาษน้อยอะค่ะ ถ้าเกิดยังไงรบกวนฝากถามเลยนะคะ ว่าจะให้แจกให้ทุกคนเลยเนาะแล้วก็เขียนมาเดี๋ยวน้องหวานจะมีช่วงให้ตอบนะคะ เดี๋ยวจะตอบให้แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทยอยตอบให้นะคะ